สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำขนมครกค่ะทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ รสชาติหอมหวานมันกำลังพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็มาเตรียมถั่วปั่นค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวสวยนะคะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ กะทิค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมากรองประมาณ1รอบค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะมาทำส่วนของหน้ากะทิค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือป่นค่ะ กะทิค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ หน้าขนมครกนะคะ ก็จะมีข้าวโพดต้นหอมนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้เตาแบบนี้เลยค่ะ ทาโกยากินะคะ แทนเตาขนมครกค่ะ ต่อไปนะคะนำเตานะคะ วางบนเตาแก๊สเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ เราสามารถควบคุมไฟได้นะคะ จากนั้นนะคะใช้แปรงค่ะ จุ่มน้ำมันพืชนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ รอให้เตาร้อนก่อนนะคะ เตาร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะหยอดแป้งขนมครกลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่หน้ากะทิลงไปค่ะ จากนั้นใส่ข้าวโพดซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมตามชอบเลยค่ะ ปิดฝานะคะ รอให้ขนมครกสุกดีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมครกเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาแคะกันค่ะ ก็จะเลือกดูชิ้นที่สุกก่อนนะคะ รอบแรกนะคะ อาจจะแคะยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเตายังไม่ได้ที่นะคะ รอบสองนะคะ ก็จะแคะง่ายกว่านี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมครกของเราทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ